และนี่คือเสื้อทีมเทรลเลอร์ตาเก่ง
สนับสนุนโดย veedol
ลูกค้า brief มาว่าอยากได้เสื้อสำหรับพนักงานขับรถเทรลเลอร์ ลูกค้าขอโทนเสื้อ Midnight Storm ให้เขารู้สึกดุดัน ไม่ว่าข้างหน้าจะมีอุปสรรคอะไรทีมเราก็ฝ่าไปได้ ด้านหน้ามี background เป็นรอยล้อรถพร้อมกับโลโก้ สปอนเซอร์ และชื่อทีม ด้านหลังมีเทรลเลอร์ตัวเก่งของทีมสามคันโอ้โห
เทรลเลอร์ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย
และนี่คือเสื้อตอนที่เสร็จแล้วด้านหน้าเทรลเลอร์ตาเก่งสุดดุดัน ด้านหลังมีน้องๆเทรลเลอร์สามคันที่กำลังแบกรถแข่งและรถคลาสสิกจะกี่คันทีมเราก็แบกได้ The Mass Radiant และบิกาลาหากสนใจออกแบบและผลิตเสื้อกลุ่มเสื้อทีมเสื้อกีฬาก็ติดต่อมาได้ที่ Kawin Thailand เท่านั้น